สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับตีที่ Car Action บางบอนนะครับผมวันนี้จะมีรถดีๆมารีวิว หรือว่าแนะนำเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ กันนะครับผมกับ Honda Freed ปี 2010 ตัว e Sport นะครับผมเดี๋ยวเราเริ่มจากไปดูรอบคันกันก่อนเลยว่าจะงดงามเป็นขนาดไหนครับ ครับผมสำหรับด้านหน้านะครับ Honda Freed ตัวนี้นะครับจะมีชุดแต่งมีสเกิร์ตด้านหน้าให้กระจังหน้าโครเมียมนะครับไฟเดิมโรงงานนะครับ ขาวใสไม่ลอกไม่ร้าวนะครับผมต่อไปเป็นห้องเครื่องนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เดิมนะครับ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ VTEC แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว e-Sport นะครับ จะมีปั๊มเบรก ABS ให้ช่วยเหลือในการเบรกนะครับผมตรงนี้ข้างนะครับ ด้านข้างก็จะมีชุดแต่งมาให้เหมือนกันนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่หูกระจกนะครับ ตัว e-Sport นะครับ ระบบไฟฟ้าเนี่ย ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลย โดยเฉพาะประตูเนี่ยผมชอบมากเลยประตูเนี่ยเขาสามารถเลื่อนได้ด้วยรีโมทนี่นะครับ โอเค ต่อไปล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อแม็กเวลขอบ 15 นะครับ สเปคยางจะเป็น 19555 R15 นะครับผม ต่อไปไปดูด้านหลังกันครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ ผมเนี่ยชอบมากเลยครับ มีสปอยเลอร์มาให้หล่อๆนะครับผม ไฟเดิมซ้ายขวานะครับ สีเต็ม ไม่มีเก็บสีเลย ชุดแต่งด้านหลังก็มีมาให้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูภายในครับ ภายในนะครับ ในแถวนั่งที่ 3 นะครับ ผมชอบมากเลย ในกรณีที่เราจะต้องเก็บสัมภาระเยอะๆเนี่ย เบาะเขาสามารถพับและยกขึ้นมาได้นะครับผม มันก็จะเพิ่มพื้นที่ในห้องสัมภาระเป็นอย่างดีครับ มาดูภายในกันก่อนนะครับผม ภายในนะครับคอนโซลด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำค่อนข้างดุเลยทีเดียว ส่วนเบาะเนี่ยจะเป็นสีครีมนะครับ หน้าจอวิทยุนี่จะเป็นจอ Android แล้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อ AUX USB ได้นะครับ ระบบแอร์เนี่ยจะเป็นดิจิตอลนะครับ ส่วนหน้าจอเข็มไมล์เนี่ยจะเป็นระบบอนาล็อก ผสมดิจิตอลนะครับผมว่าค่อนข้าง เฉียบเลย ส่วนภายในด้านหลังนะครับผม ด้านหลังเนี่ยผมชอบมากเลย อันนี้จะเป็นสีครีมเหมือนกัน แต่ว่าที่ผมชอบมากที่สุดเลยคือตัวเท้าแขนครับ จะมีให้ทั้ง 2 ตัวเลย ตรงนี้ แล้วก็ค่อนข้างกว้างนะครับ ขาไม่ติดแน่นอน สำหรับใครที่จะสายปาร์ตี้ครอบครัวหรือสายออกแคมป์นะครับต่างจังหวัด ถ้าไปกันไม่พอนะครับ ยังมีแถวที่ 3 ได้อีก 2 ท่านนะครับ รถครอบครัวมินิแวนที่ คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับลูกค้าครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปรอบคันภายนอกภายในห้องเครื่องที่ผมได้นำเสนอไปเมื่อสักครู่นะครับ ราคาคันนี้น่ารักแน่นอนนะครับ เริ่มต้นที่ 439,000 บาทนะครับ ออกรถเพียง 999 บาทนะครับ ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 8,000 กลางๆ เท่านั้นนะครับ ลูกค้า น้ำมันเครื่องนะครับ พร้อมออกเราจัดการให้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ บอดี้เรารับประกัน 100%ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำน้ำท่วม เครื่องยนต์เรารับประกันนานถึง 6 เดือนกันเลยทีเดียว ยังไงฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ฝากติดตามพวกเราได้ที่ Facebook นะครับ ภาษาไทย Car Action บางบอนนะครับ หรือถ้าเป็นเว็บไซต์ของเรานะครับ www.caractionusedcar.com นะครับผม ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้ากันนะครับ สวัสดีครับ